เนาะ
อืมมันมีอะไรบ่
อุ้ย
อืม สบายดี
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เฮากะพากันเฮ็ด ซี้นดาดหรือว่าหมูกระทะสู่เอื้อยหมีเพิ่นกินเนาะพี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้กะ เฮากะมีหมูสามชั้นแล้วก็นมหมูแล้วก็กุ้งเนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้ อันหยังนี้เอื้อยหมี
หยิบแบบน้อย
หอยนางรมแล้วก็
หอยนางรมกับอิหยัง
ปลาหมึก
กับปลาหมึกเนาะเพิ่นซื้อมาสู่กินพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า อันนี้นะเพิ่นให้กินแบบ ซาซิมิบ่หรือว่าแบบใดบ่เคยกิน
จุ่มน้ำร้อนหน่อยหนึ่งแล้วก็กินเลยพี่น้องอืม
ๆจุ่มน้ำร้อนหน่อยหนึ่งบ่
กินหม้อนี่ก็ดีคือกันพี่น้องเพราะว่า อากาศมันร้อนหั้นน่ะเนาะกินกับหม้อนี่มันมันจั่งบ่ร้อนปานใด
อืม
บ่ร้อนส่ำเตาถ่าน
แม่น
คันเตาถ่านแหละอายถ่านมันสิขึ้นมามันร้อนแรงเนาะ
ๆหม้อนี่บ่ฮ้อนส่ำเตาถ่าน
เดี๋ยวเร่งไฟหม้อน้ำซุปเราแรงๆก่อน
อีกมื้อสองมื้อเอื้อยหมีก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยว่า จัดซุ่มกัน <laughs> จัดซุ่มกันจักหน่อยหนึ่งจักน้ำหยังขาวๆนี่
มีเรื่องหนึ่งที่มาบอกพี่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อันน้องน้อยลืมบอกพี่น้องก็คืออัน
เรื่องหยัง
สาวนางหมู่ของน้องน้อยเองเนาะเพิ่นได้ไปอันทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ
โอ้ เพิ่นไปแล้วพี่น้องแหละมื้อเพิ่นไปนะเราบ่ได้ถ่ายเพราะว่าเพิ่นไปกะทันหันเนาะ
แม่น
แม่น
เราก็คาเวียกแหน่นะ
ทำงาน ที่จริงนะเพิ่นก็เคยไปทำงานอยู่ประเทศไทยได้ช่วงหนึ่งหั้นนะแล้วเพิ่นก็ลองมาทำงานอยู่ลาวเพราะว่า
อืม
แม่เพิ่นบ่มีคนอยู่นำเนาะ แม่เพิ่นนะมีลูกชาย หลายคนแต่ว่ามีลูกสาวคนเดียวแหละบ่มีคนอยู่นำ
ลูกสาวเดียว
อ้ายเพิ่นก็ไปเอาเมียแถวทางเลขสิบนั่นเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นลูกหล้าพี่น้องและเพิ่นก็มีแผนว่าเพิ่นสิมาตอนช่วงสงกรานต์มาหลิ้นอยู่ลาวหั้นนะ
อืม
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมากะ สิไป <laughs> ไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปเล่นสงกรานต์นำกัน
ย้านเพิ่นถามเนาะว่า โอ้คือบ่เห็นไปหาสาวนางเลยเพราะว่า เพิ่นไปทำงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเพิ่นสิมานี่ล่ะเดือนหน้าเนาะ พอดีสงกรานต์
กะเทใส่ถ้วยเดียวแล้วเอาถ้วยให้น้องตักให้แล้วเทออกน้ำจิ้มน่ะคนกันทีนี้
สิให้เพิ่นมารีวิวสู่ฟังว่าเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยอะเป็นแนวใดพี่น้อง
คือสิม่วน อยู่ไกลทะเล
เพิ่นก็เว้านำน้องน้อยเนาะว่าถ้าถ้าเพิ่นได้การงานอิหยังแบบดีแล้วหั้นนะแบบว่ามีบ่อนอยู่บ่อนพักเป็นของตัวเองแล้วให้ถ้าน้องน้อยไปก็คือ สามารถไปหลิ้นไปพักอยู่หั้นได้แล้วเพิ่นสิพาไปทะเลเพิ่นบอก
เพิ่น เพิ่นสิพาเพิ่นสิให้เราไปหลิ้นนำพี่น้อง ไปถ่ายคลิปเพิ่นว่า ไปหลิ้นทะเลเนาะ เห็นเพิ่นอันถ่ายรูปลงกับทะเลหั้นนะป๊าดโธ่
เห็นเพิ่นเช็คอินอยู่ไทยเนาะสาวตุ๊กว่าอืมไปแล้วหมู่น้องน้อย
คักขนาด
เอากุ้งกุ้งเอาไหม น้องน้อยเอาไปกุ้ง
นงน้อยเด็กเส้น เอาเส้นไปเลย
เขาทุกหิวแฮม แซ่บขนาดเลย กินหลายคนพี่น้อง
โบโบโบนั่งก่อน
แม่เบิดแล้วบ่
กินตอนนั้นว่าแซ่บแล้วมากินตอนนี้กับเอ้ยมีกับแม่แซ่บแซ่บไปเอาเอาเนื้อหมูน้อยแม่เพิ่นเนาะ
ลงตอนเอาออกถ้ามันใหม่ละ
หมูสามชั้นเพิ่นกินได้อยู่
กินได้บ่นางให้แซ่บ
<laughs> บุยใส่บุยใส่เลย มาเด้อนางเด้อ <laughs> เพิ่นสิว่าโอ้ยหิวแน่เนาะบ่ได้ห่วงเฟรมน้ำหมูเพิ่นสิว่า
แม่เบ้าก็เบิ่งอยู่บ่มาเด้อ มากินน้ำสองสาวลาวเชโนเด้อ
กินซินดาดเดี๋ยวเบ้า
ไม่ว่าเว้าชื่อช่องถูกกันมันนะ
เป็นจืดแต่ช่องนี้
จืดจะช่องเดียว
ชื่อแต่ช่องเดียว ช่องอื่นบ่ชื่อเลย
เพราะว่าเป็น ซองทำอิฐที่บอกเพิ่นนะพี่น้องเป็นซองรักเนาะ
ช่องรัก แม่ น้องน้อยเอามา
เพิ่นก็เลยจือ
อืมใช่นี้นะ อันแม่เบ้าเพิ่นเป็นไข้บ่สบายก็ขอให้แม่เบ้าหายไวๆเด้อแม่เบ้า
อืม
ให้มาเข้าคลิปนะเอ้ยนางเลยก็ เพิ่นเอิ้นนั่นสื่อเฮาทุกคนเลยเนาะเวลาออกเพิ่นออกคลิปหั้นนะ
แม่แม่
หึคือเงียบ
เอาแล้วเด้งไพ่ขึ้น
กำลังหิว
เอามาพี่ซะ
วุ้นเส้นอร่อยมาก
คีบลงเลย
น้องน้อยก็หาเคยกินกับหมอนี่ครั้งแรกเลยพี่น้อง
เอาบ่แม่นเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน้องน้อยพาแม่ไปหาหมอเด้
บ่ แม่น
อืม
เลยบ่ได้กินน้ำเฮาตอนที่ว่า ไอ เอฟ ซี ทางเพิ่นมาตอนนั้นเนี่ย
เพิ่นซื้อของมาหลายๆเนาะ
หลาย
กินได้บ่หมู
รู้สึกว่าแซ่บแซ่บมือนี้พี่น้องเลย
อืมน้องน้อยลืมลืมลืมเขี่ยตอนหมูมา
อิหยัง
ใส่ซีดเอ้ยมีเพิ่นได้ได้ซีดมาหน่อยหนึ่ง
หอยนี่แซ่บอยู่เอาอีกตัวนึงเนาะ ชีสอันเฮ็ดพิซซ่าให้น้องเพชร
อืม
ซีดเหลือหน่อยหนึ่งเอ้ยมีเพิ่นได้มา
คนละโต
แม่นบ่เพิ่นใส่หม้อนะมันเป็นจุ่มใส่อันนี้บ่
จ้าจะใส่อันนี้
หืมคือใส่อันนี้จ้ะ
ใส่บ่ เอาคือใส่อันนี้
เอาไว้ไว้
เร็ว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 พี่น้องเนาะได้กินอยู่บ่ซีดนี่
มันจะเปื่อยบ่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือละลายแท้
อืม
โอ้ยละลายแบบ พี่น้อง ละลายแบบนี้เลย
มันสิบ่ใหม่บ่
เอาเอาเอาตัวเดียวโต๊ะ
มาเอาหมูให้แม่แล้วล่ะสุกแล้ว
มันสิบ่ใหม่วะนี่
เอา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 
ไม่เอาหมูให้แม่
มันละลายมันละลาย เอาหมูขึ้นเลย
ซุกซุกกับบ่นม
ทุกทันใจเนาะ
อืม
ฉันก็กินก็เป็นตาแซ่บแบบนั้นนั่น
อืมติดใหม่เลย ลงคลิปลงไง
อ๋อมันบ่ใส่บ่ใส่ ชีสละลายติดหม้อแล้ว
อืม
นี่เขาแรงเลยนะ
ตกใจเลย
มันไม่ได้ นี่แหละ
นี่บ่แรงเลยแม่หวา
เขาแรงเลยดิ
กินหมูดาด
บ่เข้าห้องท้องบ่แม่
เอาพักก่อนพี่น้องเลย กินชิ้นดาดเนี่ยขาดบ่ได้คือกินผัก มันต้องคู่กันเนาะมันจังแซ่บ
ถ้าว่ากินดันจิ้นดานอย่างเดียวมันเอื่อนๆเนาะมันมัน
มันเลี่ยน
มันเลี้ยน
กินกับผักคือว่าแซ่บรู้สึกว่าแซ่บเอาให้เข็มทองในสาซุก เอาผักลงดิ ผักขึ้นช่าย ของมักอืม
อืม
พี่น้องสามีสิตักไปให้เบ่าว
นกเอาหมูลง
หมอไทยก็เหลียงมันพุดได้
อายอยู่ทุ่งนาเนาะ ปิดไฟไว้นั่นล่ะ
ยันเฮ็ดยังบ่สุก
อันนี้
เอาเปิดซะรถ
สุกแล้วเฮ็ดสุกแล้ว
ซอส ฮอนดอกลูกชิ้นใส่น้ำจิ้มให้เพิ่น
เฮ็ดอันเข็มทองบ่คือเฮ็ดป่าเฮ็ดดงเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย
กินแล้วแรงเลย
สุก
มันสุก
เฮ็ด
ไวเนาะ
ง่าย
อันนี้เพิ่น
ถุงยางเนาะ
สุกเร็วสุกไว
อ่านซอสแม่ ถุงยางใส่มีบ่เออถุงยางอันหิว
บ่มี
อืมไม่เสียบมันนั่นไปเปลี่ยนถุงใหม่ไปละ
<laughs> ก็เอาลงนะ
ถุงอยู่เทิง ฮะอันไหนเอาลง
ให้ยัง
ฮอนดอกค่ะ
เออ
ฮอนดอกบ่ได้เอาใส่เนาะ
มันดอกสุกไว สุกไวทุกอย่าง สุกไวทุกอย่าง
เติมน้ำซุปด้วย
เพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่ได้เข้ามาเออมีก็เลยใส่ถุงแล้วก็สิเอาอัน
อืมบอกว่ายังบ่ได้กุ้งเลยเอากุ้งนี้
น้ำจิ้มให้เพิ่นเนาะพี่น้องใส่ถุงให้เพิ่น
แล้วบ่ละ เอาละ ได้เอากุ้งตัวหนึ่งก็ได้
เอาไอ้บ่มักกินกุ้งนะ
โอ้ได้เอาไปแล้วกุ้งหนึ่งตัวหนึ่ง
เอานี่แต่ว่าบ่าวอ้ายบ่มักกินกุ้งปานใดเดะ
บ่มากินกุ้งโยนมันลงน้ำ
มื้อวานนี่กินหอยแครงเพิ่นยังคีบมาให้เลยเพิ่นบ่กินปานใด
กินอยู่ค่ะไปกินบุฟเฟ่ต์ค่ะพี่น้องเอ้ยบ่อายค่ะ
กินน้ำโต กินน้ำโตสองโต
อืมจากพาบ่อายไปอัน
เพิ่นสิมักประเภทสามชั้น
พุงแตกเนาะ
กินคุ้มแล้วบ่าวอ้าย
มีบ่ละ
น้ำบ่มีแล้วเติมน้ำเติมน้ำ ตักแจ่วใส่เลย
ตูดน้ำแล้วบ่เอาแล้ว
บ่เอาแล้วพอแล้ว เอาตึงไปกินเท่านะ ตอนพริกให้เพิ่นหลายๆแล้วเพิ่นมักเผ็ด
บ่อายมักเผ็ดๆ
พอเนาะ
มากอย่าง
พริกเอาด้วย
หอมชีสขนาดเลย
หอมชีสในน้ำซุป
แม่น บ่าวอ้ายกินนี่ก็แล้วแรงแล้วเอาข้าวเหนียวกับฮอนดอก <laughs> บ่าวอ้ายแต่
<laughs> อ่าระวังอย่าไปส่งเด้อ
บ่าวอ้ายว่าแต่ละมื้อจะเฮ็ดหยังให้กินเนาะบ่าวอ้ายว่า
พักครบจะพักครบเออ คิดนี่ก็อิ่มแล้วมัน บอกดอก
มันหักบ่ได้แต่มันอยู่ใน
อืม แล้วฮักคนเดียวเนี่ย
บ่าวอ้ายสิว่าแต่ละมื้อนี่เฮ็ดแต่แนวแปลกๆให้กิน <laughs> บ่ได้กินข้าว อ้ยอมแต่หมดหลายพี่น้องสาวสุกอุกเด้
อืม
ปีใดก็
ปะอย่างแป๊บเดียวก็หลาย
ปีใดก็บ่คือปีนี้
คงกินเฮานะถ้าว่าปะไว้แป๊บเดียวหมดขึ้นเต็มกินบ่ได้เลย
ปีนี้น้ำหลายปี
พี่น้อง <laughs> ทางไปพุ่นก็มีได้เพิ่นน่ะเพิ่นละเมอ
อย่างผ่านกล้องไปเลย
อย่างผ่านกองเฮาเลย เฮาลืมเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะคือแม่เพิ่นนะ ออกไปนอนอยู่เฮือนนาแต่ดนแล้วได้พี่น้องเพิ่นคิดฮอดบ่มีแบบ คนเฝ้าเครื่องเฝ้าของหั้นนะ เพราะว่าช่วงนี้นะ
นอนกับน้องน้อย
นอนกับน้องน้อย เพราะว่าช่วงนี้นะสิว่าจังใดเนาะ โจรขโมยมันหลายพี่น้องเอ้ย หลายแฮง
แม่น อืมเนี่ย
โอ้ย
เป็นยัง
ตกใจเบิด
โอ้ดิ
เอาลงเลยพัก
หอมชีสเนาะน้ำซุปเนาะ
หอม
อืม หมดขึ้นเลย
หมดขึ้นแล้วแป๊บเดียวหนึง บ่ไหวบ่ไหว
มามาเป็นห่อเอาไว้กับบ่ได้พี่น้องเลยหมดเจาะเข้าไปเลย
ห่อขนมถึงว่าสิหนาส่ำใดหมดก็เจาะได้พี่น้องสาวสุกงง
แมน หากก็เคยเห็นตั้งแต่ปีกายนี่กับปีนี้แหละ มีหมดเจาะมาม่านะพี่น้อง
มาม่าแพ็คอย่างดีนี่นะปะไว้ สองชั้นหั้นนะมันก็ยังเจาะได้สาวสุกกับป้าบ่ฮู้จะเอาไปไว้ไสเลยเอาซอขีดหมดไว้ก็ ขีดไว้กับแป๊บเดียวก็คือว่าเฮยเฮยเฮยก็หมดขึ้นได้คือเก่าพี่น้อง
แซ่บบ่น้อง
แซ่บมากน้องน้อยเป็นคนกินจุเพิ่นมักในประเภทอย่าง
น้ำจิ้มแซ่บ
อืมเอาไหมน้องนี่ เบิ่งตักเอาก่อน
ฮ้อนๆแบบนี้เนาะพี่น้องฮ้อนมื้อสงกรานต์ฮดน้ำได้เบิดมื้อเลยสาวสุก
แต่น้ำที่เฮือนเรานะ
ยันฮดอันได้ฮดอันนั้นพู้นแหละ เที่ยงคืน
แต่ว่าน้ำบ่อยากค่อยบ่ค่อยอยากมี
อืมลืมว่าน้ำบ้านเจ้าของบ่มี
แต่ว่าอึดน้ำ อึดน้ำพี่น้องบ้านเฮาอะเนาะ
อืม ระวังระวัง
อืม
ระเบิดเลยพี่น้องหมูสามชั้นระเบิด
อืมเอาหอนไผ่ลง
พอแล้ว
อืม
แต่แขน
อยากลิ่นน้ำแต่ว่าอึดน้ำพี่น้องเลย
อืม
ก็ยังว่าปรึกษากันสิเจาะใหม่อยู่เนาะเจาะน้ำบาดาล
อืม
เจาะใหม่คักๆบัดนี้เอาให้ชัวร์บัดนี้ค่ะเพราะว่าเจาะสามเถื่อแล้วพี่น้อง
แม่น
สามเถื่อแล้วเสียเงินหลายละ
โทรหาเพิ่นมื้อนั้น ถามเพิ่นว่า เพิ่นก็ถามเราว่าเราอยู่เขตใดเนาะ
บ่
เพิ่นละเราเราละบอกเพิ่นว่าเราอยู่เขต อั่น สมพัฒน์ติดดงมะแงว แล้วเพิ่นละเว้าว่าเขตนี้นะมันอึดน้ำใดเพิ่นว่า
บ่
อืม
เจาะก็ยากยากถึง
นั่น
อืม
เราต้องเอาหลายๆแมตเอา
อืม
อืม
ที่เพิ่นมีหัวเจาะเลิกๆค่ะ
เอาเลิกๆเนาะ
แม่น
อืม
พี่น้อง
เพราะว่าเฮานะบ่ไหวแล้ว
ถ้าเอาเลิกๆนะต้องแบบหลักหมื่นขึ้นไปพี่น้องเอ้ย
ระดับหมื่นห้ารู้สึกว่า
แม่น
รักใดเฮาก็ต้องกั้นใจยกเงินซอยกัน
เห็นเพิ่นเจาะได้
เจ้าสิกลั้นใจจกเงิน
บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้วเพราะ
<laughs>
เจ็บ
ว่ามันอึดน้ำแห้ง
หายใจก็ได้ หายใจอันนั้นก็ได้
อันนี้เราเคยปรึกษากันแต่โดนแล้วว่าอยากเจาะน้ำแบบว่า
ปรึกษากันพี่น้องเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ให้มันพอใช้พี่น้องเอ้ยราคาแพงก็อยากให้เก็บมันพอแล้วก็คือเจาะ
ยะ อืม เจาะแบบดีไปเลย
ค่าเจาะต่างหากได้แล้วก็เราได้ซื้อเองได้จัก
อืม
อันบ่จักไดเนาะ
อืม
ไดและของไทยก็ราคาค่อนข้างแพงเนาะเท่าใดก็
แม่น
ห้าพันขึ้นหรือแปดพัน
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้นเนาะ
ของจีนที่เราเคยซื้อนะสองพัน
คือเราบ่เคยใช้จักเทื่อของไทยเราใช้แต่ของจีน สองพัน เนาะ
อืม
สองพันห้าร้อย เพราะว่า
อืม
ของไทยนะใช้ดีแต่ว่าราคาแพงพี่น้องโอ๊ยๆส่วนเงินบ่พอเราก็ใช้ของจีนไปก่อน
อืม เราเคยเจาะถึกๆนั่นแหละเจาะสามห้าพันเนาะ
แม่นๆห้าพันค่าเจาะ
เจาะเทื่อละห้าพันสี่พัน
อืม
แล้วบัดนี้
เจาะสามเทื่อแล้วบัดนี้แหละมันบ่ไหวแล้วมันต้องได้เจาะแบบดีๆไปเลยบัดนี้ค่ะ
สี่พันห้าพันน่ะค่าเจาะซื่อๆแล้วบ่รวมทั้งค่าเราซื้อ
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ท่อซื้อหัวกะโหลก
ซื้อท่อซื้ออันปั๊มเอง
ซื้ออันได
แต่ว่าบ่อนที่อั่นเราโทรหั้นแหละ ได ไดเพิ่นเองเนาะ ประมาณเก้าพันเพิ่นลดให้
เออได
อืม
ก็บ่แม่นไดของไทยเก้าพัน
มันก็มีหลายบ่อนเนาะเราอยากได้แบบดีเราก็ได้ซื้อใดซะเอง
แม่น
แม่น
คุย
ท่อก็คือกันเดะ
คุยกับหลายหลายบ่อน
คันอยากได้ท่อดีก็ซื้อเอง
ท่อก็เอาท่อดี
ท่อนี่คันเราซื้อเองเราสิได้ของไทยพี่น้อง
อืม
ของไทยนี่เพิ่นว่าใช้ไป
พี วี ซี ไทยค่ะ
สี่ห้าสิบปีก็บ่เป็นหยัง
อืม
ใช้ตั้งแต่หนุ่มฮอดเฒ่า
อืม
ใช้ฮอดเส้นลุกเส้นลุกเส้นหลังอืมเอาเด้อน้องน้อยพอบ่ละลาย
ชีวิตเจ้าค่ะ
เออเนาะ
เอาบ่วงบ่
อืมเอาเลยแม่น้องน้อยนี่มันมีอะไรบ่
อุ้ย
อืม
อืม
ระวังเด้อเต้นถึกตา
ระวังเต้นใส่ตานะตาบ่เห็นหุ่งตามัวๆแต่ทุกเคยเต้นใส่ตาเทื่อหนึ่ง
อืม อืม
ตามมัว เป็นฝรั่งเลยเนาะตามมัว
ตามัว พี่น้องเอ้ยตามัวอีหลีเด้ตุ๊บเข้าแล้วก็แล้วแนมบ่เห็นเลย
พอละ
อืมเอาลงเลย
ยังสิไปซื้อน้ำต่ออยู่พี่น้อง
น้ำกินเฮาเบิดอีกแล้ว
น้ำกินเบิด
แม่น
อืม
แบบพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเพิ่นอาจสิบ่ฮู้ว่าชีวิตประจำวันเฮาน่ะเฮ็ดหยังแหน่คือเฮาก็บ่ได้เว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเบิดทุกอย่างเนาะเพราะว่า มันหลายเนาะน้องน้อยเนาะ แต่ละมื้อต้องแล่นกับเวียกหั้นน่ะพี่น้อง เวียกในเรือนในซาน แล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแหน่เนาะ แล้วก็ตอบคอมเมนต์แหน่ ตัดคลิปแหน่ คิดไปหาซื้อของมาเฮ็ดคลิปเนาะ แล่นพี่น้อง เวลาในมื้อหนึ่งคือเบิดไวเนาะน้องน้อยเนาะ
อืมแม่นๆๆ จักว่าสิโหลดคลิปตัดคลิป
จัก แล้วก็น้ำกินเบิด เราก็แล่นไปซื้ออยู่บ้านใกล้
อืม
โชคดีแต่แบบว่าก็บ่ไกลแรงพี่น้องเอ้ย
คือแบบนี้แหล้วเรามีคลิปหยังเราก็ถ่ายเนาะ
ส่วนหลายเราก็สิถ่ายชีวิตประจำวันเนาะพี่น้อง ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะ <laughs>
บัดนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิพากันไปซื้อน้ำอยู่ที่อันหมู่บ้านใกล้ๆนี้เนาะก่อนที่ว่ามันจะค่ำเพราะว่ามื้อนี้เราต้องอันใช้รถสามใบเถาเฮามันอันตรายถ้าว่าขับไปค่ำมืดเนาะ
แม่น
โดย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family เนาะพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง
อบ๊ายบาย